สวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับผม ARC Review นะครับนะครับกับผมนะครับชื่อบูมนะครับชื่อบูมก็วันนี้นะครับก็จะมาทำการรีวิวสินค้าตัวนี้นะครับมันคืออะไรมาดูครับมันคือเครื่องบินนะครับเครื่องบินบังคับขนาดจิ๋วนะครับเหมาะกับเด็กลูกๆของพวกท่านนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องบินนะครับที่มีดีไซน์นะครับเล็กกระทัดรัดเหมาะกับมือนะครับเป็นใช้สัญญาณนะครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับชาร์จได้นะครับโดยสาย USB ที่เขาแถมมาให้ในตัวสินค้านะครับโอเคไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็มาเปิดดูสินค้ากันเลยครับตอนนี้ก็ผมเปิดออกมาแล้วนะครับขอเก็บแป๊บโอเคมาดูครับหลังจากเปิดกล่องมาแล้วนะครับก็จะมีคู่มือมาให้นะครับภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะครับถ้าใครขยันอ่านก็ไปอ่านได้นะครับผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบต่อกันเลยนะครับมาดูครับเปิดกล่องออกมาชวบในกล่องนะครับก็ประกอบด้วยนี่ครับมีรีโมทคอนโทรลนะครับคอนโทรลแล้วก็มีตัวเครื่องบินนะครับตัว body มีสายชาร์จมาให้แล้วก็ใบพัดสำรองโอเคครับมาต่อกันเลยนะครับมาดูที่ตัว body นะครับตัวเครื่องบินนี้นะครับชื่อรุ่นว่า KF-606 นะครับขนาดประมาณ1ฝ่ามือนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่10 กรัมใครที่อยากซื้อให้ลูกหลานก็ตัวนี้เลยนะครับนี่ครับดูดีไซน์ครับใช้สีแดงกับสีเทานะครับตัดกับโฟมที่เป็นสีขาวนะครับทำให้ดีไซน์ออกมาดูดีมีสไตล์นะครับสวยนะครับมองเห็นได้ชัดนะครับในท้องฟ้านะครับถ้ามีคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเขาใช้โฟมอะไรในการทำเหมือนที่บ้านเราไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่ดูครับนี่คือโฟม EPP นะครับมันคือโฟม EPP ที่มีความยืดหยุ่นมีความทนทานเป็นอย่างดีนะครับกระแทกเท่าไหร่ก็ไม่พังโดนลมซัดเท่าไหร่ก็ไม่พังไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังนะครับนี่คือวัสดุอย่างดีเลยนะครับต่อไปมาดูครับตัวของใบพัดเป็นใบพัดแบบคู่นะครับเป็นมอเตอร์คู่นะครับโอเคเดี๋ยวระบบเป็นแบตเตอรี่ LiPo นะครับให้ดูนะครับนี่คือเป็นตัวที่เอาไว้ป้องกันการหลุดออกนะครับของชิ้นส่วนโอเคครับ
2,000 years later.
นี่คือแบตเตอรี่นะครับ 75 แอมป์ก็สามารถบินได้ประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาทีต่อ 1 ครั้งนะครับการชาร์จจะชาร์จยังไงนะครับก็ทางสินค้าเขาจะแถมมาให้นะครับเป็นสาย USB นะครับจะมีหัวนะครับแถมมาให้ที่เหมือนกันนะครับเอาไว้สำหรับชาร์จเวลาชาร์จก็อยู่ที่ประมาณ 20 นาทีนะครับวิธีการทำงานของตัวนี้นะครับเวลาใช้นะครับให้เสียบนะครับนี่มันจะมีสายเชื่อมอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราใส่ไปนี่ครับตรงนี้นะครับทุกคนใส่ปุ๊บโอเคเข้าไปแล้วโอเคใส่แล้วนะครับนี่คือการเชื่อมต่อแบตนะครับนี่คือตัวของรีโมทคอนโทรลนะครับก็มีขนาดเหมาะกับมือของเด็กๆเหมาะกับมือของลูกๆนะครับก็จะมีตัว control อยู่ด้วยกันนะครับทางฝั่งซ้ายมือนะครับซ้ายมือนี้จะเป็นตัว control นะครับเพิ่มเร่งความเร็วนะครับลดความเร็วนะครับขวานี่จะเป็นตัวเลี้ยวนะครับระบบของการเลี้ยวนั้นก็คือระบบใช้การเร่งมอเตอร์ที่แตกต่างกันนะครับถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็เร่ง มอเตอร์ฝั่งขวานะครับถ้าจะเลี้ยวขวาก็เร่งมอเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับตัวของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับจะใช้ถ่าน Triple A 3 ก้อนด้วยกันเป็นถ่านขนาดเล็กนะครับ Triple A A 3 ตัวนะครับเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปครับทุกคนนี่คือตัวเครื่องนะครับแล้วก็นะครับด้านหลังนี้จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับที่เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่นะครับให้เราเปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องบินนะครับปุ๊บหลังจากเปิดปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นเป็นไฟวิบวับอย่างนี้นะครับโอเคเอาครับตั้งไว้ก่อนนะโอเคแล้วก็ต่อไปเรามาเปิดระดับที่2ครับเปิดตัวของรีโมทคอนโทรลนะครับที่ผมเปิดตรงนี้นะครับกดปุ๊บแสงวิบวับเช่นกันตอนนี้นะครับยังไม่เชื่อมต่อนะครับขั้นตอนแรกครับเปิดนะครับที่ตัวเครื่องนะครับเปิดแล้วนะครับตั้งครับตั้งไว้ก่อนต่อไปนะครับปุ่มเปิดกดต่อไประดับที่2กดปุ่มเปิดชึบลำดับถัดไปเพื่อให้ทั้งสองนี้เชื่อมกันให้เรายก control นะครับที่ตัวเร่งเครื่องครับขึ้นบน1ที่1ลงล่างอีกที่2ถ้าเราเห็นแสงติดอย่างนี้นะครับถ้าเห็นแสงแบบไม่วิบวับแล้วแสดงว่ามันเชื่อมต่อกันแล้ว test ดูครับยกตัว control ขึ้นนะครับโอเคครับเอาตัวดูนะครับ นี่ครับนี่คือตัว control นะครับความเร็วนะครับนี่ครับนี่คือความเร็ว โอเคครับทุกคนได้ยินไหมครับ นี่คือตัวเร่งนะครับมาดูครับฝั่งที่ใช้เลี้ยวนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันจะใช้ระบบของ gyro นะครับในการบังคับมอเตอร์ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาหลังจากเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราปิดนะครับวิธีปิดก็ง่ายๆครับปิดที่ตัวเครื่องเลยแล้วก็มาปิดที่ตัวของ control ด้วยเลยนะครับโอเคแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ control ตัวนี้นะครับมีระยะทางในการควบคุมนะครับซึ่งใช้สัญญาณ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับอยู่ที่ 100 เมตรนะครับระวังกันนิดหนึ่งนะครับถ้าหากว่าออกไกลเกินไปมันจะออกนอกสัญญาณถ้าไม่ได้รับการกระแทกที่เยอะเกินไปก็จะไม่พังนะครับเนื่องจากว่าเขาใช้โฟมอย่างดีนะครับโฟม EPP นะครับก็นะครับถ้าใครสนใจนะครับตัว 606 Flying นะครับตัวนี้ราคานะครับ690 บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะแปะ link เอาไว้นะครับด้านล่างผมก็ต้องขอตัวไปเล่นก่อนนะครับไปลองเล่นก่อนนะครับไปลอง test ดูก่อนกับผม ARC Review ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ